ไหล ขอแจ้งให้ทราบว่า ในช่วงเวลาที่มีอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง มีสิ่งพิเศษ มีสิ่งของพิเศษรอบมณฑลพิธี พี่ทำมาทางนี้ช่วย เดี๋ยวขอ ขอเรียนเชิญนะเดี๋ยวมี ดารามาช่วย พยัญสามเหลี่ยม พยันรอบมณฑลพิธี ที่เราเห็นรอบมณฑล
เรื่องมนต์นาคราชแล้วก็ภูผาถาครองพิภพค่ะ ค่ะเคเบิลทีวีจ้าทิงจานะคะ ก็จะได้ดูละครเรื่องร่างดอกงิ้วค่ะ
นะครับ ก็เชิญชวนนะฮะทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญกันดีกว่านะครับในวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นพิธีหล่อพระประธาน ถูกต้องนะคะ พอพูดถึงพระประธานนะคะ ใครๆก็ต้องกราบไหว้ ได้อยู่นะคะ ก็มีผ้ายันในมณฑลพิธี
ในการจะซื้อผ้ายานสามเหลี่ยมสี่ทิศนะคะ ตอนนี้ก็ไปรอรับที่หลวงพ่อสายค่ะ ได้รับทยอยไปรับแล้วนะคะ
ค่ะ รับที่หลวงพ่อได้เลยนะคะนะคะเข้ามาเลยนะคะ
เชิญทางนี้นะคะ
รายได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะสมทบทุนนะคะในการสร้างพระประธานนั่นเอง
นะโยมนะโยมต้องเข้าใจ
เดี๋ยวจะให้ดาราเป็น แต่ว่าภาพนี้เนี่ยอีกหมื่นนึงนะคะคุณพี่โอเคไหมคะ
อ่าแล้ว โยมจะว่าไม่เข้าใจ อ่าอันนี้โยม
เป็นธงไทยยอดฉัตรนะคะ หนึ่งพันบาทออกอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นผ้ายันรอบมณฑลพิธีค่ะ
วางเลยครับวางเลยครับ
ค่ะคุณพี่สีเหลืองสีแดงได้หมดนะคะ เลือกเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้ธงสีแดงเหลือไม่มากนะเพราะว่ามีแค่แค่น้อยกว่าสีเหลืองนะคะ
ใช่ค่ะ น้อยกว่าสีเหลืองนะคะ เป็นผ้ายันรอบมณฑลพิธีนะคะ จะหมดแล้วค่ะ เชิญนะคะ
ใกล้หมดแล้วนะคะ รีบเข้ามาเลยนะคะ
มีพระประจำวันนะครับ พระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็มีสาริกาจินดามณีนะครับ ของหลวงพ่อสายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีพระยันนี้ไว้ไปบูชาที่บ้านเนี่ยรับรองว่าเรียกทรัพย์เข้าบ้านได้แน่นอนครับต้องมาดูตรงนี้เลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับผืนสีแดงเจริญสุขารามครับ
ค่ะ ส่วนผ้ายันสีขาวทางด้านนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้าพัน บาทเท่านั้นมีแค่ ตอนนี้ไม่ถึงแปดคุณไก่ หมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะคุณพี่ฝั่งนี้ชอบเลขเก้าค่ะ
หมื่นสองพันเก้าร้อยอ้าว เอาแล้ว หมื่นสองหมื่นสี่นะคะคุณพี่ค่ะ
อ้าว
สนุกแล้วค่ะ
เจ้าอื่นกันนี้คะเจ้าอื่นทางนี้หมื่นสี่
อะไรล้านหนึ่งคะคุณพี่คุณพี่ล้านหนึ่งเลยเหรอคะ คุณพี่อะไรคะล้านหนึ่งหนึ่งล้านล้านหนึ่ง อะไรนะคะคุณพี่หรือเปล่าสิ่งแต่งนี้นะคะ ธงชัยยอดฉัตรนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันแล้วค่ะ หนึ่งหมื่น
มีผืนเดียวนะครับมีผืนเดียวนะครับ ผืนเดียวนะครับหมื่นเก้าเก้าร้อย
หมื่นเก้าพัน หมื่นเก้าร้อยค่ะ สองหมื่นสองแล้วนะคะ เลยดีกว่าได้แน่เลย ห้าพันค่ะ มีเพียงแค่แปดผืนเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งพันก็มีหนึ่งพันเป็นแบบนี้ ผืนอะไรนะคะแบบไหนคะ โอ้เลยค่ะยังไม่ลงมาอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นสองค่ะ สองหมื่นสองค่ะ อ้าวทำไมแก๊งนี้หายไปแล้วล่ะแวบไปแล้วมาเจอสองหมื่นสอง สองหมื่นสองหายเลย หายแล้วจ้า